ค่ะ คักแน่เห็ดค่ะ ถังนั้นเต็มแล้วค่ะต้องย่างไปเอาอีกถังใหม่เพราะว่าได้ใส่ถุงแล้วค่ะเบิ่ง เน่าก็หลายค่ะถ้าบ่เน่าหลายคือสิบ่หวาดบ่ไหวเบิ่งค่ะ เบิ่ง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 ในป่า โอ้ยปะตอนเขาว่าในตัดป่าไหมเบิ่งค่ะ ตอนเขาว่าตัดป่าเนี่ย อัน คนมันจะแนวยางหมุดอยู่เด้ค่ะ โมโหว่าถังอยู่ตรงใดตอนนี้ค่ะแต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ อัน ที่ถ่ายไว้ที่แรกนะ ยังมันตัดขาได้ค่ะ อันลองเลาะเบิ่งลองเบิ่งพะนะเบิ่งชื่นหลายค่ะเห็ดอันนี้นี่คือเสียแล้วค่ะ โอ้ยเนาะสนุก เสียงยังใส่เนาะสนุก ไม่เคยขอเคยเห็น เนาะ นี่ค่ะ อยู่ไหน พุ่นนะเรื่องพุ่นนะ ในไหนพุ่นนะ ต้องมูดเอาค่ะพุ่นนะ เบิ่งแต่ว่าเขาฟังพุ่นก็ได้เบิ่งฟังพุ่นค่ะอาญาอยู่ค่ะ อย่าไล่ตาด้วยค่ะ อย่าบอกว่าเจ็บเถินไล่ตาอย่าว่าด้วยค่ะอยากให้เบิ่ง ว่ามันคักแน่ขนาดใด เบิ่งค่ะ มีสิพาเก็บแท้ๆ <sighs> ดีใจอยู่ค่ะว่าเฮ็ดหลายแล้วค่ะ แต่ว่า ต้องกระเป๋าถัง เบิ่งได้ใส่ถุงแล้วค่ะ เพราะว่าลองยางเบิ่งพูนแต่ปลาโซนน้อยๆพุ่นน่ะไปทักพุ่นนะคะ มันก็จะเริ่มเป็นฟืนมีน้ำหลายก็เลยบ่ยางต่อ ก็เก็บมาเรื่อยๆค่ะหลายคือกัน สงสัยมันบ่เจอแดดทุกครั้งอะค่ะเขาว่าในสินต้นไม้ออกเสียว่าในตัดออกเสีย เขาตัดออกเพื่อจะให้ต้นอื่นเขาใหญ่แล้วเขาจึงจะได้ตัดขายนะจ๊ะ บ่เจอแดดนั่งก็เลยบ่บ่เกิด บัดนี้เพราะตั้งแต่ต้นไม้ห่าง เกิดแล้วเนาะถึกแดด ถุงก็เต็มกระเป๋าอยู่ดอกค่ะแต่ว่าใส่ถุงนะมันหัก ก็เลยบ่มักใส่ถุง ที่ต้องงัดเอาเพราะว่า เขา ถ้ามันก่อนบ่สวยก็บ่เอาเขาเป็นเห็ดรุ่นใหม่ ก็เลยงัดเอาจักหน่อย รุ่นเก่าก็สิเริ่มเน่า ที่เก็บมานะคะ เน่า เอาบ่ได้เลย ถ้าไม่เอาได้นี่ จะ เต็มซองทางนี้คือสิออกไปเทใส่รถแล้วก็ที่เขามาใหม่สิไหมคะ ย่างบ่ไกลหรอกค่ะ แต่ว่าป่าต้นป่านี้มันทะลุหม่องรถจอดอยู่ค่ะ ตัวสิทะลุมันเสียวยังใส่ล่ะคะ ที่สองดอก ต้องงัดให้เธอขาอันหนึ่งน้ำกระสันดอกแตก ไหนๆปะนะ อึบแตกดอกมา ดอกขึ้นล่าพร้อมดอกกำลังสวย นะ อึบ ลำบากลำบดเนาะ กระจายไปข้างๆค่ะ ค่ะ ซุ่มเกิดก่อนนี่สิค่ะเน่า หมองอื่นที่ย่างมาน่ะโอ้ยเน่าเสียดาย แต่ปะเน่าเนี่ยเอาไปบ่หวาดบ่ไหว งัดลงไปเห็นบ่เห็นดอกเน่ามันก็ ลองเอามือเขี่ยลงไปก็ยังมีดอกดีอยู่เด้ค่ะ ดอกมูเกิดรุ่น เห็นบ่คะเนี่ยยังมีดอกดีอยู่เห็นบ่คะ งัดอีหลีก็ได้ โอ้โห แปะกระทันหัน อ๋อเขาเขาสองดอกติดกัน ความสวยก็เลยบ่เกิดขึ้น แตกคักแตกเนี่ยแตกสิเขาก็บ่อยากได้ค่ะ แต่ว่าก็ดอกดีๆอยู่เด้ค่ะ มันที่มันที่เนี่ยเอาไปกินแหกหลายก็บ่ไหวเฮือนค่ะ ถ้าเอากลับไปบ้านไปนั่งปัดอีก เช็คอีกรอบนึงค่ะ ทิม ก็บ่ทิมดอกค่ะเก็บไว้กิน มันหลายเกินกินบ่ไหว ถามหมู่หมู่เอาติดรถมานั่งถามหมู่ว่าเอาเห็ดบ่เขาก็เอา มันกินได้ไหมคะดอกมันบ่สวยดอกมันแตก เอาไปเขาก็ติเฮา ตั้งใจว่าเห็ดเหลืองมื้อนี้เบิดแล้วเด้ค่ะ ว่าสิได้เก็บเห็ดดำเด้ค่ะมื้อนี้เก็บเห็ดดำจักสามถาดสี่ถาดสิเมียบ้านพะนะ มันบ่แม่นซะแล้ว แต่งสิ นี่สุจีสุจี ดอกงามเลยนะ สำหรับผมมัก หมูกับปิดกับปล่อยแต่สิยังบ่ พาไปเนาะค่ะ พาไปหมองมันหลายๆนี่ อ่า เอาอะไรใส่เอาอะไรใส่ เดี๋ยวเอาทาง อึ๊บ ไอ้ยะเบิ่งค่ะ เยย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  ยกขาบกขวมก้อนใหม่ โอ้ย สองมือค่ะเที่ยงหนึ่งมือบ้านก็ได้สิบเก้ากิโลบนเด็ดนี่ค่ะเห็ดอันนี้ค่ะเห็ดเหลืองนี่ค่ะ แต่มันเสียอยู่อย่างคือเขาให้เขียนหมายเลขบัตรประชาชนไหมคะ ประชาชนอยู่นี่ค่ะอยู่สวีเดนนี่ค่ะ ย่านภาษีย้อนหลัง แต่เขากำหนดให้ว่าสองหมื่นนะต่อปี ไปอยู่ต่างประเทศเขาหลอกแขลเสียภาษีอยู่ดิค่ะ ดอกกำลังงาม ดอกน้อยๆก็เก็บเอา เป็นอะไรคุ้มเอาดอกใหญ่ๆคือบ่เอาดอกใหญ่ๆว่าติ เขานะมักคนซื้อเขามักดอกน้อยจ้ะดอกประมาณนี้ก็โอเค น้อยก็นี่ยังดี มีอยู่ช่วงหนึ่งดอกน้อยๆค่ะแต่น้อยแบบตูมเด้ค่ะบ่แม่นน้อยบาน ถ้าคัดนะให้ร้อยหนึ่ง ถ้าว่าคัดก็ราคาปกติพะนะบาทนะ คนไทบ้าน ชาแนลบ่คัดเด้อ หมูคัดเด็ดเทอละสองโล เทอละโลกว่าบ่คัดเสียเวลา โอ้ย เฮ้พูดนะยังอายะอยู่คือเก่าอยู่จ้ะ โอเคค่ะ เก็บบ้านหมดดอกค่ะ มันหลายโพด อีพีนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคนไทยบ้าน ชาแนล ออกไปเอาถังมาใส่ก่อนค่ะ เก็บไปก็บ่มีประโยชน์บ่มีถังใส่ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ